สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับจะพามาชม นาอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของสวนเรานะครับ วันนี้อายุ ครบ สามสิบห้า วันพอดี นะครับ ที่บอกว่าอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ พื้นนาแห่งนี้นะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ มาเป็นเวลา สิบ ปีแล้วนะครับ แม้กระทั่งปุ๋ยอินทรีย์เราก็ไม่ได้ใส่นะครับ มานานแล้วนะครับ วิธีการของเราก็คือ เราจะ ใช้ ฟาง นะครับ ที่อยู่ในแปลงนานี้นะครับ เวลาเราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเราจะไม่เอาขนฟางออก เราจะเอาฟางกองไว้ ในพื้นที่แห่งนี้เลยนะครับ แล้วปล่อยให้เน่ากลายเป็นปุ๋ยนะครับ แล้วเราก็จะไม่ ไถกลบ นะครับ จะปล่อยให้เน่าเลยนะครับ แล้วก็เวลาหญ้าขึ้นนะครับ เราก็จะไม่ยังไม่ตัดนะครับ จนกว่าจะถึงหน้านาอีกครั้งหนึ่ง เราถึงจะปล่อยให้หญ้าเน่า แล้วก็ค่อยเอารถมาไถอีกครั้งเดียวเลยนะครับ สังเกตต้นข้าวนะครับ ต้นข้าว จะงาม ทั่วทั้งแปลงนะครับ เกือบทุกต้นนะครับ แล้วก็สีของต้นข้าวนะครับ ก็จะไม่เขียวเข้มจนเกินไปนะครับ ถ้าท่านทุกท่านได้ยินเสียงร้อง ของจิ้งหรีดเลไลในขณะนี้นะครับ ก็แสดงเห็นว่า พื้นที่แห่งนี้นะครับ มีความอุดมสมบูรณ์พอสมควรนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แม้กระทั่ง ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ยิ่งสารพิษ ยาฆ่าหญ้านะครับ เราไม่ได้ใช้มาเป็นสิบปีแล้วนะครับ สังเกตต้นข้าวนะครับ สังเกตต้นข้าว จะสีเขียวอ่อน นะครับ ซึ่ง ดูแล้วมันสบายตามากนะครับ ก็อยากจะให้ ทุกท่านนะครับลองมาทบทวนนะครับว่าการทำอินทรีย์ จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นทำได้ไหม อันนี้ผมคิดว่านะครับ น่าจะทำได้ สังเกตจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรานี้นะครับ ซึ่งไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ ยิ่งปีนี้ไม่ใส่ อินทรีย์ไม่ใส่อะไรเลยนะครับ ก็ แสดงให้เห็นว่า เกษตรอินทรีย์นั้นทำได้นะครับ ทำได้แน่นอนเลยนะครับ อยากฝากทุกท่านนะครับ ให้กลับมา ทบทวนดูแล้วก็ มาลองทำเกษตรกันนะครับ เกษตรอินทรีย์กันดูนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ